สวัสดีค่ะพบกับฟานแล้วนะคะ มาพบกับฟานในไงวันศุกร์วันเสาร์ในเพจนวลีฟานฟานนะคะ นี่ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรื่องแมวหมาสุดน่ารัก อย่าลืมติดตามเพจนวลีฟานฟานด้วยนะคะโอเคเราไปเริ่มตัวที่หนึ่ง เอาสุภลักษณ์ สุภลักษณ์แมวสีสวยเสริมยศเป็นแมวโบราณของไทยมีขนสีทองแดงหรือขนสีน้ำตาลแดงเข้ม จึงมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าเป็นแมวทองคำขนตรงใบหน้าหูปลายขาและหางมีสีเข้มกว่าส่วนอื่น ดวงตาสีเหลืองอำไพและรูปร่างขนาดกลางลักษณะสวยงามสมชื่อสุภลักษณ์ที่แปลว่าลักษณะที่ดีงามคนสมัยก่อนเชื่อว่าหากเลี้ยงแมวสุภลักษณ์จะช่วยส่งเสริมเจ้าของรวยร่ำรวย มีความสุขเพิ่มลาภเพิ่มยศปัจจุบันหาได้ยากในประเทศไทย แต่พบมากในประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริการู้จักกันในชื่อว่าแมวพม่าเพราะในอดีตคนไทยถูกต้อนไปเป็นเชลยซึ่งที่พม่าได้นำแมวพันธุ์นี้ไปด้วยเมื่อชาวอเมริกันไปพบที่พม่าจึงนำกลับไปเลี้ยง ตั้งชื่อว่า แมวพม่า จบไปแล้วนะคะตัวที่หนึ่งสุภลักษณ์ ต่อไปตัวที่สอง คุณทวดปูสุเกะ นี่นะคะ ทวด ทวด ทวดปูสุเกะ ญี่ปุ่นดูจะเป็นประเทศที่สุนัขอนามัยดีเยี่ยมอย่าง ที่เล่าลือกันจริงๆเพราะไม่มีเพียงคนเท่านั้นที่อายุยืนแต่สุนัขตัวล่าสุดที่ได้รับการบันทึกสถิติ กินเนสบุ๊กว่าเป็นสุนัขที่อายุยืนที่สุดในโลก ก็เป็นสุนัขจากประเทศญี่ปุ่นชื่อสุเกะ ปูสุเกะ เป็นสุนัขพันธุ์ผสมสูง ห้าสิบเซนติเมตร ลำตัวยาว สี่สิบเซนติเมตร และหนัก สิบสองจุดหก กิโลกรัม น่าเสียดายที่มันเพิ่งจะเสียชีวิตลงด้วยวัย ยี่สิบหก ปี เก้า เดือน ซึ่งเมื่อเทียบกับอายุคนแล้วจะเท่ากับว่ามันมีอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปีเลยทีเดียว แต่เจ้าซูเกะ ปูสุเกะไม่ใช่สุนัขที่อายุมากที่สุดเท่าที่สถิติเคยบันทึกไว้ เพราะสุนัขที่ครองแชมป์ อายุมากที่สุดตลอดกาลคือเจ้าบลูอี จากออสเตรเลียซึ่งตายตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี ห้า เดือนจบไปแล้วนะคะตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สามนะคะ เจ้าแมวไร้หาง เจ้าแมวไร้หาง แมงซ์เป็นแมวไม่มีหางที่มีถิ่นกำเนิดอยู่เกาะแมนของประเทศอังกฤษ ตัวมันกลมๆ น่ารักหางสั้นเหมือนกระต่าย แต่มีลักษณะพิเศษเป็นที่ ที่เป็นเอกลักษณ์ คือหางสั้น หรือบางตัวก็หางด้วนไปเลย แม้จะมีรูปร่างหน้าตาน่ารัก แต่มันกลับเป็นนักล่าชั้นยอดในอดีตชาวนานิยมเลี้ยงเจ้าแมงซ์ไว้จัดการหนูที่คอยรบกวนสัตว์ในฟาร์ม มันมีนิสัยขี้อ้อน ชอบเข้าสังคม แถมยังกระตือรือร้น จึงเหมาะกับการเลี้ยงไว้ตามบ้าน แมวพันธุ์นี้มีขนหลากสี บางก็ขนสั้น บางก็ขนยาว แต่สีที่หายากมากคือสีขาวปลอด ชาวเกาะแมนภูมิใจในตัวมันขนาดยกให้เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเลยทีเดียว จบแล้วนะคะตัวที่สามต่อไปตัวที่สี่นะคะ Golden Retriever ผู้แสนอ่อนโยน นี่คือสุนัขที่เราคุ้นเคยมากที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง เพราะอุปนิสัยที่แสนเชื่องและอ่อนโยนทำให้คนมักจะเลือกเลี้ยง Golden Retriever เป็นสุนัขประจำบ้าน มันมีถิ่นกำเนิดในประเทศสกอตแลนด์ แต่เดิมถูกใช้ให้หานกที่ที่ถูกยิงตกลงมา แม้จะถูกเลี้ยงในเชิงของผู้ล่า แต่มันก็ไม่ก้าวร้าวแต่อย่างใด มันจะค่อยๆคาบเหยื่อไว้ในปากทำให้เหยื่ออกช้ำเพียงเล็กน้อย ก่อนจะนำมาส่งให้เจ้านาย จุดเด่นของสุนัขพันธุ์นี้คือเส้นขนมีสีเหลืองอ่อน เหลืองทอง ไปจนถึงเหลืองเข้ม เป็นสุนัขที่ฉลาดแต่ไม่เจ้าเล่ห์ ซุกซน ตอบสนองต่อคำสั่งได้ดี ฝึกง่ายและอ่อนโยนกับทุกคน จบแล้วนะคะตัวที่สี่ ราชินีแมว เพราะมันเป็น เพราะเป็นแมวสายพันธุ์โบราณที่มีถิ่นกำเนิดในแถบเปอร์เซียหรือบริเวณประเทศ ตุรกีและอิหร่าน ในปัจจุบันมันได้ชื่อว่าแมวเปอร์เซีย บรรพบุรุษของมัน มักจะเดินทางไปกับกองคาราวานพ่อค้าทะเลทราย ต่อมาจึงถูกซื้อไปเลี้ยงในประเทศต่างๆทั่วโลก แมวเปอร์เซียเป็นแมวสายพันธุ์ต่างประเทศสายพันธุ์แรกที่ถูกนำเลี้ยงในประเทศไทย มีรูปร่างใหญ่กว่าแมวไทยเล็กน้อย มีหลายสี หน้ากลม จมูกหัก ขนยาวขนปุย โดยเฉพาะบริเวณคอที่จะขนฟูและดกมาก หางสั้นเป็นพวงสวย เท้าอวบใหญ่ มีนิสัยอ่อนโยน เข้ากับคนได้ง่าย ซุกซน ความยุ่งยากในการเลี้ยงอยู่ที่ผู้เลี้ยงต้องหมั่นแปรงขนเพื่อไม่ให้ขนพันกัน ยุ่งเหยิง ซึ่งอาจจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้จบไปแล้วนะคะตัวที่ห้า พุดเดิ้ลช่างประจบ พุดเดิ้ลช่างประจบ พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่มีการตอบสนองไวที่สุดในบรรดาสุนัขทั้งหมด โดยเฉพาะพุดเดิ้ลสายพันธุ์บี สุนัขพันธุ์นี้มีถิ่นกำเนิดจากประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนี มีหลักฐานจากภาพของพุดเดิ้ลที่ถูกตัดแต่งขนให้มีลักษณะคล้ายกับสิงโต ในปัจจุบันพุดเดิ้ลถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีสามขนาดได้แก่ ขนาดมาตรฐาน ขนาดเล็ก และขนาดเท่าตุ๊กตา พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่คนนิยมเลี้ยงกันมาก เพราะเฉลียวฉลาด ร่าเริง ขี้เล่น ช่างประจบเอาใจ ต้องการให้เจ้าของพอใจตลอดเวลา อีกทั้งยังฝึกง่าย หากได้รับการฝึกแต่เล็ก ตั้งแต่เล็กข้อเสียของพุดเดิ้ลคือชอบเห่า แต่ไม่ค่อยทำร้ายคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามเพจนวลีฟันฟ้านะคะ บ๊ายบาย เจอกันได้วัน เออ